สวัสดีครับพวกเรา Coupleza กันนะครับผม Dark Hit นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม DarkEden Mobile กันนะฮะก็วันนี้นะครับผมอยากจะมานำเสนออีกหนึ่งระบบนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะฮะนั่นก็คือระบบ Codex นั่นเองนะฮะ ระบบ Codex คืออะไรนะครับระบบ Codex คือการสะสมเหรียญนะครับหรือว่า coin นะครับที่เป็นประเภทมอนเตอร์นั้นๆนะครับเพื่อให้เราได้สถานะพิเศษนะครับซึ่งระบบ Codex เนี่ยนะครับมันจะมีสถานะพิเศษเนี่ยไม่กี่อย่างนะครับอย่างเช่นเพิ่มเลือดนะครับหรือเพิ่ม Max HP นะครับ มีเพิ่มอะไรอีกเพิ่มพลังโจมตีนะครับแต่พลังโจมตีเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบของ PVE ซะส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นอย่างการเพิ่มพลังโจมตีสัตว์นะครับหรือ Animal นะครับการเพิ่มพลังโจมตีนะครับ พวกมอนเตอร์ประเภทอื่นนะครับอย่างเช่น normal นะครับ normal ก็จะเป็นประเภททั่วๆไปนะครับแล้วก็จะมีของ Machine ด้วยนะครับไหน Machine อยู่ไหน นะครับนี่ Machine เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือมันจะเพิ่มพลังโจมตีเฉพาะนะครับถ้าเรากดในช่องของตัวละครเนี่ยเราจะเห็นว่าค่าพลังโจมตีเนี่ยนอกจากพลังโจมตีหลักแล้วมันจะเพิ่มพลังโจมตีตั้งหากอีกนะอย่างเช่นเนี่ย normal ของผมนะครับ normal นี้เป็นประเภท normal นะครับไม่ใช่ว่าทุกตัวเป็น normal นะก็เพิ่ม65นะครับเพิ่ม animal เนี่ย51 machine อีก33นะครับ แต่ว่า PVE power นะครับหรือว่าในส่วนของ PVP power เนี่ยก็จะแยกกันไปนะครับดังนั้นเนี่ย Codex เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเพิ่ม PVE นะครับแต่ว่าในเชิงของ PVP นะครับ Codex เนี่ยมันก็เพิ่มค่าอื่นๆเนี่ยนะนอกจาก SP เนี่ยก็จะมีในเรื่องของ accuracy นะครับหรือว่าความแม่นยำนะครับไหน accuracy อยู่ไหนเอ่ย นี่ accuracy นะครับ หรือว่าค่าหลบหลีกนะครับมีเช่นกันนะแต่หลบหลีกเนี่ยนี่ ก็จะมีเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น MP แต่ว่า MP เนี่ยผมมองว่าเป็นค่าที่ไม่ได้เน้นกันสักเท่าไหร่นะครับก็ไม่ต้องไปพูดถึงมันนะ ส่วนวิธีการเล่นนะครับระบบนี้เนี่ยง่ายๆเลยครับเราเข้ามาที่เมนู Codex นะอันนี้นะครับแล้วก็มองหามอนเตอร์นะผมแนะนำเพื่อนๆว่าเริ่มจากมอนเตอร์ที่เลเวลใกล้เราสุดนะครับหรือว่าเลเวลน้อยที่สุดนะครับมาสะสมกันก่อนนะอย่างผมตอนนี้นะครับเลเวล44นะผมก็จะหาสิ่งที่ผมอยากได้มากที่สุดนะครับอย่างเช่น ตัวไหนวะ ตึ๊ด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 ผมหากันนะ ตอนนี้ผมมาตีนี่พวกแมลงนะครับเพราะว่าผมอยากได้ Animal Damage นะครับเพื่อเอาไปตีมอนเตอร์ที่มันเป็นประเภทสัตว์นะครับถามว่าประเภทเนี่ยดูยังไงนะครับดูหัวเลยนะครับ นี่นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น Animal นะครับ รูปหมาเนี่ยนะครับแล้วก็ผมลัดเลยแล้วกันมาดูใน Codex นะครับก็อย่างถ้าเป็นรูปหัวกะโหลกนะครับหัวกะโหลกเนี่ยจะเป็นแบบnormal นะครับ เป็นรูปแบบ normal นะครับแต่ว่าถ้าเป็นรูปเคนนะครับรูปเคน มันจะมีแบบ machine ด้วยเนี่ยรูปเคนรูปเครื่องจักรเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น machine นะครับดังนั้นเราก็เลือกให้ถูกนะครับส่วนที่การเล่นนะครับ สะสมเหรียญ codex หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ มอนเตอร์ทุกตัวนะครับ เขาจะมี codex ของเขาเองนะครับ นี่หน้าตาเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ ก็สามารถกด use นะครับ เพื่อใช้ได้นะ แต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขนะครับ อย่างเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะเพิ่มเลือดเนี่ยก็คือจาก 72 ไปเป็น 69 นะครับ แต่ว่าสะสม 40 ชิ้นนะครับ ตอนนี้ผมมี 36 ใส่ไปแล้ว 4 นะครับ มันก็จะครบ 40 พอดีนะครับ ผมกดเลย Register ป๊าบนะครับ ก็จะได้เลือดเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่ง มอนเตอร์ 1 ตัวเนี่ยนะครับ มันแล้วแต่ตัวนะ ว่าเลเวลมันจะสูงสุดเท่าไหร่นะครับ อย่างชุดเนี่ยนะครับเลเวลสูงสุดเนี่ยมันก็คือเลเวล5นะครับ ผมก็สามารถไปสะสมกับเขาได้อีกนะ ผมไปเลยดีกว่า พูดแล้ว นะครับ นี่ตัวไดโนเสาร์ของผมนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะ จริงๆ เพื่อนๆสามารถหาจุดที่มันมีเยอะๆนะครับ เพื่อฟาร์มได้ นะครับ ก็ลองวิ่งหาดู แต่ก็ระวังหน่อยนะ บางพื้นที่ก็เป็น safety นะครับ ก็คือแวมไพร์กับ Slayer เจอกันได้เนาะ แต่บางพื้นที่เนี่ยเป็น danger นะครับ เจอกันแล้วมีเรื่องกันทุกทีนะครับ ดังนั้นก็ระวัง ผมแนะนำว่า มาหา codex นะครับ กับ โซนที่มันยังเป็น safety อยู่จะดีกว่านะครับ สะสมพวกโซน safety ให้ครบก่อนนะ แล้วค่อยไปเปรี้ยวโซนที่เป็น danger นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยนอนไม่หลับแน่นอน <laughs> นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาพะวงว่าเฮ้ยเผ่าอื่นจะมาตีเราหรือเปล่านะครับ วิธีไปง่ายๆนะอย่าลืมนะเพื่อนๆก็คือกด move ตรงนี้เลยนะ แต่จะเสียตังค์ในการวาร์ปนะครับ แล้วก็ถ้าเหรียญมาเนี่ยก็กด register นะครับ อันนี้ผมเหลือขั้นสุดท้ายแล้ว นะครับ นอกจากนี้นะ พอเราสะสมครบคอลเลกชันนะครับ อย่างเนี่ยผมแบบเนี้ยนะครับ ถ้าผมสะสมเลเวล5ครบทุกตัวเนี่ยนะครับ มันจะได้รางวัลพิเศษก็คือได้เงินอยู่ตรงนี้นะ30,000 ทองนะครับ ก็ เราก็มาไล่นะครับทำให้มันครบนะครับ เราจะสังเกตว่าเผ่าตรงข้ามเนี่ยบางคนเฮ้ยทำไมเลือดมันเยอะจังวะทั้งที่เลเวลมันน้อยใช่ไหมฮะ ก็เพราะว่าเขามาสะสม codex แบบนี้นะครับ ซึ่งการมาฟาร์มแบบนี้เนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่าให้มาฟาร์มกับ มอนเตอร์ที่เลเวลน้อยกว่าเรานะครับหนึ่งก็คือมันฆ่าง่ายนะครับสองได้ตังค์ได้ EXP ได้ของได้พวกเนี่ยกล่องพวกเนี่ยผมก็ได้มาจากการฟาร์มหา codex นะครับ เพราะว่า ผมเน้นเลือดดีกว่าเนาะเกมนี้เนี่ยการ PVP เนี่ยเลือดเยอะก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ดังนั้นผมก็เลยเน้นนะครับมาหา codex กับตัวที่มันเพิ่ม Max HP ให้กับผมนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะยืนสู้กับเผ่าตรงข้ามได้นานยิ่งขึ้นนะครับ ก็ไล่ก็ได้ครับว่าเราอยากได้ค่าอะไรเนี่ยอย่าง accuracy กับค่าหลบเนี่ยผมก็ ช่วงแรกๆผมก็กลัวเนาะว่ามันจะมีน้อยนะครับ ก็เลยมาทำก่อนเนาะแต่ถ้ามันเลเวลเยอะกว่าเรามากๆเนี่ยก็ไม่เหมาะนะครับ เพราะว่ากว่าเราจะเคลียร์ monster ตายเนี่ยก็ใช้เวลานะครับ ยิ่งพื้นที่ไหนที่เป็นเขต สู้รบกันแล้วนะครับ อันเนี้ยเราก็ยิ่งไม่ควรไปเปิดบอทนะครับ ในขณะที่เราเลเวลน้อยๆอยู่เนาะแต่ว่าถ้าหากว่าเราสะสมพวกเนี่ย นะครับ พวกเขตพื้นที่ที่มันเป็น safety ครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ปลดล็อกอันแล้วเนี่ยก็แนะนำว่ายังไงก็ต้องไป danger อยู่ดีนะครับ แต่ก็ตอนนั้นเราก็จะเก่งขึ้นแล้วเนาะ เพราะว่าพวก ช่วงหลังๆที่มันเป็น danger เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น monster ที่เลเวลเยอะขึ้นนะครับ ใช้เวลานานในการปิดมากขึ้นนะครับ เนี่ยหลังๆก็จะสักเลเวล40เนี่ยก็จะเป็น map สู้รบกันแล้วนะครับ ซึ่งมัน drop ยากด้วยนะ เพราะว่าเราฆ่ามอนตายช้าไง อันนี้ถ้ามอนแบบตายง่ายๆอย่างเงี้ยครับ มันก็จะได้ drop ไวๆเนาะ เนี่ยอย่างเมื่อกี้มาแป๊บเดียวนะครับ ได้กี่อันได้2เหรียญแล้วนะครับ ปล่อยสัก 2-3 ชั่วโมงน่าจะครบ 50 เหรียญนะครับ ก็อันนี้จะเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับที่ <coughs> เน้นนะครับ ใครที่แบบว่าสามารถเปิดบอททิ้งเอาไว้ได้เนี่ย ก็มาเปิดบอทหาเหรียญกันนะครับ เพราะว่ามันก็จะได้ status นะครับแล้วก็ได้พวกเลเวลด้วยนะเลเวลก็ได้นะครับ ไอเทมอื่นๆ พวก material ในการ craft ของอันนี้ก็ได้เช่นกัน นะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมมาฟาร์มหาเหรียญ Codex กันนะครับผม แล้วก็ ถ้าใครนะครับชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับหรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะ ยังไงใครอยากให้ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับอะไร ในเกม DarkEden นะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ พบกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ